เคยเห็นแต่เล่นไล่โค้ชครับ อันนี้ครับนักบอลเล่นเซฟโค้ชครับนะฮะเรียกว่าเป็นมหากาพย์นะฮะทีมชาติอังกฤษครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มถึงวันนี้นาทีนี้นะครับถึงแม้จะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายโอ้โหแต่ว่าฟอร์มโอ้โห กองเชียร์รุ่นหัวใจวายตายเลยทีเดียวเชียวนะครับคลิปนี้ครับคุยหลังเกมกันหน่อยครับทีมชาติอังกฤษผ่านเข้ารอบสิบหกทีมทะลุมาถึงรอบแปดทีมแล้วนะครับในการเฉือนชนะสโลวาเกียแบบเกือบหลับแต่กลับมาได้สองประตูต่อหนึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุยกันหน่อยครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับและคลิปนี้ครับอยากจะชวนทุกคนมาเป็นเซียนหลังเกมกันหน่อยครับหลังจากที่ทีมชาติอังกฤษนะครับของแกเรธ เซาธ์เกตครับผ่านพ้นห่วงช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าโคตรวิกฤตครับนะฮะเกือบจะไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสามารถที่จะกลับมาได้แล้วก็พาทีมคว้าชัยชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าแม่โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์กลด่ากันพอสมควรรวมไปถึงเสียงชื่นชมนะฮะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเขาสามารถที่จะพาทีมที่แบบโดนนำมาตลอดโอ้โหจนถึงนาทีที่เก้าสิบนะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้เกมแล้วก็กลับมาได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็มา มาได้ประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยในฐานะเซียนหลังเกมกันหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นรายละเอียดในเกมเป็นอย่างไรบ้างและที่สำคัญนักเตะอาร์เซนอลอย่าง bukayo saka นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นทุกอย่างให้พ่อแกเรตแล้วนะครับนะฮะเล่นปีกขวาก็เล่นนะครับลงมาเล่นแบ็กซ้ายก็ได้นะครับช่วงต่อเวลาพิเศษกูถอยไปเล่นเป็นแบ็กขวาด้วยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับระบบการเล่นแผนการเล่นต่างๆของแกเรต เซาธ์เกตทำไมถึงต้องโยกนักเตะอย่าง bukayo saka เนี่ยนะครับมาเล่นมากมายหลายตำแหน่งแบบนี้และแฟนอาร์เซนอลคิดเห็นอย่างไรกับการเอาอาวุธหนักของเราเนี่ยจากเล่นเกมรุกนะครับฝั่งขวาที่จี๊ดจ๊าดอยู่แล้วเนี่ยนะครับต้องมาเล่นเกมรับนะฮะทั้งทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาเลยนะครับคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยและก็เดคเคนไรซ์นะครับอีกหนึ่งคนที่วันนี้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะลบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเกมก่อนๆหน้าที่เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยผมคิดว่าบนเกมเนี้ยพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาโหเล่นโคตรดีนะครับในมุมมองผมแล้วกันไม่รู้คนอื่นคิดยังไงแต่ผมว่าเดคเคนไรซ์เล่นดีมากวิ่งเยอะมากนะครับแล้วก็เรียกว่าสร้างโอกาสให้ทีมนะครับยิงเองด้วยก็มีนะครับจ่ายให้เพื่อนก็มีนะครับแล้วก็ในตำแหน่งแบบมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยหรือว่า holding มิดโฮบอลเนี่ยนะครับคนที่คอยทำให้ ขับเคลื่อนเกมเนี่ยเป็นห้องเครื่องเนี่ยนะครับผมว่าเดคแลน ไรซ์สอบผ่านในเกมนี้แต่ว่าภาพรวมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงกระท่อนกระแท่นถึงขั้นถึงขั้นเกือบจะกลับไม่ได้นะครับนะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาว่ากันเลยก็แล้วกันนะครับเปิดเกมมาเนี่ยทางด้านอังกฤษเนี่ยค่อนข้างวูบวาบพอสมควรนะครับสามารถที่จะเรียกว่ามีจังหวะจากโคนพอสมควรแต่สิ่งที่โดดเด่นมากกว่านั้นก็คือใบเหลืองครับนะเปิดเกมมาเนี่ยแค่สัก สิบหก สิบเจ็ด นาทีเนี่ยนะครับใบเหลืองว่าไปถึงสี่ใบนะครับคนที่ได้ก็มีมาร์เกฮีไมนูแล้วก็มีของทางด้าน สโลวาเกียนะครับก็คือ คูชานะครับแล้วก็มีจูดเบลลิงแฮมนะครับซึ่งก็โอ้ผู้ตัดสินเนี่ยให้ใบเหลืองค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับในช่วงต้นเกมนะครับนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบกำราบนักเตะก่อนนะครับว่ามึงอย่านะมึงอย่านะนะครับแต่แล้วครับสิ่งที่เหลือเหลือเหลือเชื่อครับนะฮะก็คือทีมชาติสโลวาเกียครับขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก็ต้องบอกว่าเป็นความยอดเยี่ยมของสโลวาเกียด้วยนะครับโดนกดโดนกดมาเนี่ยคลองบอลอังกฤษคลองเยอะกว่านะครับแต่ว่าพอโดนสวนขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะครับยิงตะบันแบบหลุดมาในจังหวะที่ผมบอกว่าก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่กลางละนะครับตรงกลางเดคแลน ไรซ์คอบบี้ไมนูเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับเรียกว่าไม่ได้เอาด้วยซ้ำไปนะครับไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่นะครับพอจ่ายหลุดมาถึงมาร์เกฮีเนี่ยมัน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 ไม่ทันแล้วนะครับแล้วโดนล่อเป้าขนาดนั้นก็ก็ไม่เหลืออะไรครับนะฮะสโลวาเกียนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่ยี่สิบห้า จากทางด้านของอีวานสคูรันนะครับคนนี้ก็เป็นดาวซัลโวของทีมเขาด้วยก็คือยิงมายิงสามประตูในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ของทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็แต่ว่าเวลามันก็ยังเหลือเยอะนะครับโดนนำตั้งแต่แบบช่วงยี่สิบกว่านาทีอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มันก็ตอนนั้นตัวผมแล้วกันผมก็ยังมองว่าเดี๋ยวทีมชาติอังกฤษก็กลับมาได้มันโอ้โหดูเกมลงเกมรุกอะไรแล้วก็วันนี้จัดเต็มนะครับแล้วก็คือถ้ามึงมีอาวุธลับถ้ามึงมีของอะไรอยู่เนี่ยมึงไม่ปล่อยวันนี้มึงไม่ปล่อยตอนนี้มึงไม่มีที่ปล่อยแล้วนะนะแกเรต เซาเกตนะนะครับแล้วสิ่งที่เอ่อเรียกว่าขัดใจแฟนบอลก็เกิดขึ้นในช่วง ครึ่งหลังนะครับเมื่อคีเรนทิปเปียครับโดนโดนเตะเข้าไปนะครับโดนรวบเข้าไปน่าจะบริเวณหน้าแข้งนะแล้วก็ตรงตรงตรงข้อเท้านะครับทำให้คีเรนทิปเปียเนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วเนี่ยนะครับไม่สามารถไปต่อได้นะครับนาทีที่หกสิบหกก็เลยส่งโคพาเมอร์ลงมาตอนนั้นตะลึงงึนงงกันทั้งสนามว่าเฮ้ยมึงมันแบ็กซ้ายแล้วมึงส่งเกมรุกเข้ามาคืออะไรวะนะครับเกเรตเซาเกตมึงสูตรอะไรของมึงอีกวะเนี่ยนะครับแต่ผมรู้ในใจทันทีว่ามึงเอาน้องบีกูไปเล่นแบ็กซ้ายแน่นอนนะครับเพราะว่าก่อนเกมเนี่ยมีการสัมพงสัมภาษณ์แล้วว่าเอ้ยถ้าตำแหน่งแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษเนี่ยมันไปไม่รอดมันมันไม่ไหวนะครับ killer B bukayo saka ถอยไปเล่นได้ไหมนะครับเพราะถ้าย้อนความจำนะครับ bukayo saka เนี่ยแจ้งเกิดเดบิวต์จากตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับตอนนั้นเนี่ยเล่นแบ็กซ้ายใส่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเริ่มเล่นเริ่มเล่นให้อาร์เซนอลครั้งแรกเลยนะผมจำปีไม่ได้แต่อายุแบบสิบเจ็ด สิบแปดอย่างนี้เลยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดแถวๆนี้เลยนะครับแล้วก็มาเริ่มเล่นให้กับชุดใหญ่ของอาร์เซนอลในตำแหน่งแบ็กซ้ายก่อนก่อนที่จะขยับมาเล่นเป็นปีกซ้ายแล้วก็มาโด่งดังลงตัวกับตำแหน่งปีกขวานะครับจนทำให้ติดทีมชาติอังกฤษนะก็เลยไม่แปลกใจที่ bukayo saka จะถอยมาเล่นตำแหน่งนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมีประเด็นเล็กน้อยนะครับนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยตรงนี้ก่อนจะได้จะได้ไม่ไม่ข้ามเรื่องนี้ไปนะครับมีมุมมองหลายคนผมอยากถามทุกคนด้วยว่าอย่างเนี้ยถือว่าเป็นการลดค่าลงมาไหมลดทอนความสำคัญไหมหรือว่าเป็นการแบบเหมือนถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นตำแหน่งการทำงานอย่างเงี้ยจากเป็นผู้จัดการถอยมาเป็นผู้ช่วยถอยมาเป็นเด็กเสิร์ฟถอยมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยจากตำแหน่งพ่อครัวเชฟมือมือหนึ่งมือดังอย่างเงี้ยถอยมาเป็นผู้ช่วยเชฟถอยมาเป็นเด็กเสิร์ฟหรือเปล่าหรือว่าถอยมาเป็นแบบแบบตำแหน่งอื่นๆที่มันที่มันไม่ได้เป็นคนสำคัญมากหรือเปล่าคุณมองแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่ามองมองว่าตำแหน่งไหนมันก็เหมือนกันได้ลงสนามเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นที่อยู่ในสนามเหมือนเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรมุมมองผมผมมองว่าก็ถ้าผมเป็นเกเรตเซาเกตนะครับ choice นี้ก็เป็น choice ที่ดีเลยนะครับเพราะว่า bukayo saka เนี่ยเล่นได้ในตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นนานแล้วก็ตามแต่ผมก็เชื่อว่าในการฝึกซ้อมเนี่ยอาจจะมีอาจจะมีการมองหรืออาจจะมีการให้ลองอยู่แล้วบ้างนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ย bukayo saka ก่อนเกมก็ให้สัมภาษณ์ในมุมนี้ว่าโอเคถ้าโค้ชให้เล่นผมเล่นได้ผมไม่ติดแต่ถามว่าอยากเล่นไหมไม่ได้อยากเล่นเพราะว่าตอนนี้คุ้นชินกับการเล่นเกมรุกไปแล้วนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะถอยมาเล่นเกมรับและถามถามผมนะผมว่าเขาทำได้ดีด้วยนะนะในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะก็เรียกว่าไม่ได้โดนเจาะในตรงนี้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะขึ้นดันสูงในหลายๆจังหวะก็ตามนะครับแล้วช่วงห่วงเวลา ต่อเวลาพิเศษนะครับไปเล่นเป็นแบ็คขวาด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวมาค่อยเล่าตอนถึงช่วงเวลานั้นกันแล้วกันนะครับหลังจากนั้นครับทีมชาติอังกฤษนะฮะก็เรียกว่าโดนนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์สถานการณ์ก็ยังเลวร้ายอยู่ถึงแม้จะส่งโคพาเมอร์มาแล้วก็ตามครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยครับแล้วก็ใส่ส่งไพ่มาอีกส่งทางด้านของเอเบริชีเอเช่ลงมาแทนคอบบี้ไมนูนาทีที่แปดสิบสี่ส่งทางด้านอีวานโตนี่ลงมานาทีที่เก้าสิบสี่ซึ่งทดเวลาบาดเจ็บหกนาทีนะครับอีวานโตนี่เนี่ยผมดูหน้าในใจมาเลยนะมึงแม่งส่งส่งกูลงมาแบบเนี้ยสองนาทีมึงมึงให้กูเล่นยูโรสองนาทีแกเรตเซาเกตนะฮะแต่ว่ากลายเป็นสองนาทีที่ได้ผลครับเพราะว่ามันกลายเป็น มันกลายเป็นคนที่มีส่วนสำคัญนะครับในการที่ทำให้ทีมชาติอังกฤษเนี่ยกลับมาได้เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงประตูตีเสมอก่อนนะครับประตูตีเสมอเกิดขึ้นจากจูดเบลลิงแฮมครับโอ้โหจักรยานอากาศโคตรสวยนะครับมาร์เกฮีครับมงเสยมาให้นะครับก่อนที่จูดเนี่ยจะ overhead kick หรือว่าจักรยานอากาศครับเรียกว่ากดสูตรกดท่าไม้ตายนะครับถ้ามึงไม่ใช้ท่านี้เนี่ยมึงเสร็จแน่นอนนะครับเพราะว่าห่วงช่วงเวลาที่ จูดยิงทางด้านให้ทีมชาติอังกฤษเนี่ยเสมอสโลวาเกียเนี่ยนะครับเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีไม่ถึงด้วย สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีคือถ้าไม่ได้จังหวะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีได้อีกสักหนึ่งเฮือกนะครับหรืออาจจะไม่ได้แล้วก็ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายจูดทำได้สมราคานักเตะว่าที่บัลลงดอร์นะครับ overhead kick ไปลูกนี้ไม่ต้องเซฟครับดูบราฟก้าได้แต่มองนะครับแล้วก็เป็นประตูสำคัญทำให้ทีมชาติอังกฤษตีเสมอได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้ได้ไปต่อในช่วงทดในช่วงต่อเวลาพิเศษอีกสามสิบนาทีครับ ช่วงต่อเวลาพิเศษครับนะฮะก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตำแหน่งการยืนทันทีนะครับเพราะว่าแกเรธ เซาเกตเนี่ยส่งทั้งอีวานโตนี่ลงมาแล้วก็มีแฮร์รี่เคนอยู่ในสนามด้วยนะครับก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นเล่นสามกองหลังนะครับเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยเป็นสามตัวเป็นทางด้านของจอห์นสโตนมาร์คเกฮีแล้วก็วอลเกอร์หุบมาเล่นด้านในนะครับแล้วก็ให้ bukayo saka เนี่ยเปลี่ยนจากแบ็กซ้ายไปเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็เอาเอเบริชีเอเซ่เนี่ยเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับก็เรียกว่ากุนซือสมองเพชรครับนะฮะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเพชรเป็นพลอยไปหมดนะครับแล้วได้ผลทันทีครับนะฮะเหลือเหลือเหลือเชื่อปะล่ะนะครับจากเรียกว่าโดนนำตอนนี้จะพลิกแซงแล้วครับนาทีต่อเวลาพิเศษมานาทีแรกก็ได้ประตูขึ้นนำทันทีครับจากแฮร์รี่เคนนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ต้องบอกว่าทางด้านอีวานโตนี่ครับไปเรียกฟาวได้นะครับบริเวณริมเส้น ทางขวาของของของสโลวาเกียและทีมชาติอังกฤษดันขึ้นมาสูงมากแล้วแล้วเปิดฟรีคิกเข้ามานะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นโคปาเมอร์เปิดเข้ามาแล้วบอลมันกุกกิกกุกกิกไปถึงทางด้านอีวานโตนี่มงตั้งโป๊ะเข้ามาให้แฮร์รี่เคนอยู่ในตำแหน่งที่โคตรดีไม่มีใครประกบใดๆทั้งสิ้นคราวนี้มงเต็มหน้าผากครับนะฮะทีมชาติอังกฤษเรียกว่าได้เฮได้ได้ได้ตะโกนแบบสะใจครั้งแรกในเกมนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้ประตูตีเสมอเนี่ยผมว่าก็ดีประมาณนึงแล้วนะครับแต่พอเป็นประตูขึ้นนำเนี่ยโอ้โหทีมชาติอังกฤษบอกเลยว่ากูกลับมาแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับนะฮะเรียกว่านักเตะอังกฤษก็ร่วมตัวรวมใจกันโคตรตั้งใจเล่นนะครับคือแฮร์รี่เคนเนี่ยก่อนหน้าที่จะยิงประตูขึ้นนำให้ทีมชาติอังกฤษ สองหนึ่ง เนี่ยเขามีโอกาสได้ยิงเหน่งๆอีกประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งแต่ว่ามันเฉียวไปเฉียวมาได้มงแต่มงเต็มกระบาลก่อนหน้านี้ก็ได้มงแล้วแต่ว่าก็ไม่ตรงกรอบนะครับและคราวนี้เนี่ยเขามาทำสำเร็จเขาปลดล็อกเลยนะครับพาทีมชาติอังกฤษชนะสโลวาเกียด้วยประตูชัยของเขาสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปนั่นเองครับ มาพูดถึงฟอร์มนักเตะกันหน่อยนะครับผมเริ่มต้นจาก สองนักเตะของอาร์เซนอลก่อนกันแล้วกันนะครับนะก็จริงๆดูทั้งทีมนะไม่ได้ไม่ได้ว่าเฮ้ยดูเฉพาะอาร์เซนอลอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าก็เรียกว่าขออนุญาตคุ้นชินกับกับกับนักเตะอาร์เซนอลก็เลยจะพูดในมุมมุมมุมประมาณนี้หน่อยแล้วกันนะสำหรับ bukayo saka ผมคิดว่านี่คือการเล่น เกมที่ดีเกมหนึ่งของเขาแล้วก็การที่เขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้เพื่อให้ทีมไปต่อเขาสามารถอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วแล้วตั้งใจเล่นเต็มที่ด้วยนะครับไม่งองแงไม่หือไม่อือนะครับสั่งให้เล่นเกมรุกกูก็เล่นเกมรุกอย่างตั้งใจลุยเต็มที่สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของคู่แข่งสั่งให้เล่นเกมรับก็เล่นเกมรับตั้งใจเล่นเต็มที่มึงบุกมากูกูกูลงไปรับอ่าแล้วก็เชื่อมเกมต่อขึ้นไปตามความสามารถที่ตัวเองมีนะครับแล้วก็โดนเตะโดนอัดไม่มีบนไม่มีไม่มีเรียกว่าออกลูกเกเรใส่ใครเลยนะครับผมถือว่า bukayo saka วันนี้สอบผ่านเลยนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีประตูไม่ได้มีแอสซิสต์นะครับแต่ว่าโดยรวมผมถือว่าโอเคเลยส่วนเดคแคนไรซ์เนี่ยผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เขาสามารถกลับมาอยู่ในมาตรฐานที่เขาควรจะเป็นนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าลูกที่อังกฤษเสียเนี่ยนะครับ เดคแคนไรซ์น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับแต่ก็เอาละนะครับมันไรซ์ไม่ใช่คนเดียวของของของทีมนะครับมันก็ต้องมีองค์ประกอบทุนอื่นๆด้วยแต่เมื่อพร้อมใจกันพลาดนะครับทั้งกองกลางกองหลังผู้รักษาประตูนะครับมันก็เลยเกิดประตู ที่ที่เสียไปนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเองหรือก่อนหน้านั้นเองเนี่ยผมว่าเดคแคนไรซ์โอเคเลยนะครับยิ่งพอโดนนำไปแล้วเนี่ยเขาเนี่ยพยายามที่จะบิวอัพเพื่อนนะครับพยายามที่จะปลุกเร้าแล้วก็ทุ่มเทเล่นเต็มที่วิ่งทั่วสนามมากผมมั่นใจว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่เดคแคนไรซ์วิ่งเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีจังหวะได้ลองส่องลองซัดนะครับแล้วก็ไปชนเสานะครับเกือบเป็นประตูเหมือนกันนะครับแต่ว่า ลูกนั้นเนี่ยมันบอลมันมันเหลี่ยมมันไม่ได้เป็นเสาเสาข้างในอะไรเงี้ยมันเป็นเสาด้านนอกก็ออกไปแครี่เคนซ้ำก็เขินข้ามคานไปอีกนะครับก็น่าเสียดายแต่ว่าก็มันมันแสดงให้เห็นแล้วว่าทีมชาติอังกฤษกูเอาแล้วนะนะครับแล้วกูเอาทุกมิติด้วยนะครับถ้ามึงรับลึกรับลึกมามึงเจอกูยิงไกลแน่นะครับเพราะฉะนั้นสโลวาเกียก็ต้องไม่ประมาทการยิงไกลของอังกฤษก็ยิ่งเปิดพื้นที่ทำให้ทีมอังกฤษเนี่ยมีมีพื้นที่เจาะได้มากขึ้นนะครับนี่คือประโยชน์ของเดคแคนไรซ์ในเกมนี้ที่ผมรู้สึกว่าโอเคเลยส่วนอีกหนึ่งคนที่ผม อยากคุยหน่อยก็แล้วกันนะครับเจ้านี่เจ้าหนูคอบบี้ไมนูนะครับโหมันดีจริงๆมันผมว่าคือคือคนที่เล่นกับไรซ์แล้วดีมากๆเลยอ่ะอยากซื้อมาอยู่อาร์เซนอลเลยอ่ะถ้าแมนยูขายนี่เอาเลยอ่ะนะครับเล่นได้แบบ เป็น box to box ที่ดีเลยอ่ะเป็นคนที่เคลื่อนเกมได้แล้วกล้าเล่นไม่น่าเชื่อว่าอายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นเองนะครับกล้าที่จะเล่นในเกมใหญ่ระดับนี้กล้าที่จะลุยกับเพื่อนนะครับกล้าที่จะไปกับบอลนะครับกล้าที่จะเรียกว่าขอบอลเรียกบอลแล้วก็รวมไปถึงเล่นแบบแบบกล้าได้กล้าเสียนะครับซึ่งผมมองว่าคอบบี้ไมนูก็สอบผ่านด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่อังกฤษโดนนำเนี่ยมันเลยทำให้ กุนซืออย่างเซาเกตเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวในในช่วงครึ่งหลังนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการนะครับและอีกหนึ่งคนไม่พูดถึงไม่ได้แหมพูดถึงสี่คนแล้วนะครับจูดเบลลิงแฮม มันโชว์ให้เห็นเลยว่ากู world class นะครับโชว์ให้เห็นเลยว่ากูมาไกลกว่ายูโรคราวที่แล้วพอสมควรแล้วนะครับยูโรคราวที่แล้วเนี่ยยังเป็นเจ้าหนูยังเป็นดาวรุ่งที่แบบที่แบบแบบนูกูอ่ะใครว้าอยู่เลยอ่ะนะครับมาคราวนี้นะครับโอ้โหเห็นเต็มตัวเลยว่านี่คือเดอะแบกของอังกฤษคนถัดไปนี่คือว่าที่นักเตะบัลลงดอร์ที่แท้ทรูนะครับถ้าอังกฤษจะไปถึงแชมป์คนนี้แหละครับที่จะพาไปนะครับแล้วก็เขาก็เห็นแล้วทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าในสถานการณ์ที่มันคับขันคนนี้ยิงไม่ได้คนนั้นยิงไม่ดีนะครับเขาสามารถที่จะเลือกกดสูตรท่ายากนะครับแล้วทำได้ด้วยนะครับทำให้อังกฤษเนี่ยเรียกว่ากลับมาได้แล้วก็สุดท้ายก็เรียกว่าสามารถที่จะไปต่อนะแฮร์รี่เคนก็ยิงโป้งแล้วก็แซงนำจนได้นะครับนี่คือ สามสี่ คนที่ผมรู้สึกว่าผมอยากคุยหน่อยก็แล้วกันจริงๆเกมนี้อังกฤษหลายคนก็เล่นได้ดีนะครับหลายคนก็หายหายเงียบๆไปด้วยเหมือนกันนะครับนะทุกคนคิดเห็นยังไงแต่ฟอร์มแต่ละคนก็ลองคอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยไปดูบทสัมภาษณ์กันหน่อยนะครับว่าหลังเกมเนี่ยนะครับแต่ละคนเขามีมุมมองอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมเริ่มต้นที่เดแคลน ไรซ์ก่อนแล้วกันนะครับ ไรซ์เนี่ยนะครับไม่ได้พูดถึงตัวเองเยอะครับพูดถึงผู้จัดการทีมเป็นหลักเลยครับ <laughs> นะครับเดแคลน ไรซ์ครับนักเตะทีมชาติอังกฤษของอาร์เซนอลนะครับก็ออกโรงครับปกป้องนะฮะทางด้านแกเรต เซาเกตนะครับก็บอกว่าอย่างที่ผมบอกไว้ในต้นคลิปเลยนะมีเห็นแต่เล่นไล่โค้ชอันนี้เล่น save โค้ชนะครับบอกว่านักเตะทุกคนของทีมชาติอังกฤษครับพร้อมที่จะลงไปเล่นในสนามเพื่อปกป้องแกเรต เซาเกตนะครับหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่ถูกโจมตีอย่างหนักนะครับจากสื่อของอังกฤษเองนี่แหละนะครับเพราะแกเรต เซาเกตเนี่ยแหมอย่างที่เราทราบกันนะทะเลอร์ทะล่าสัมพงสัมภาษณ์อะไรแบบแผลงๆตลอดนะครับแล้วพี่แกก็มีแนวคิดอะไรแบบที่เรียกว่าอินดี้อินดี้นะครับนะวันดีคืนดีนะฮะนักเตะกูอยู่ดีๆก็ไปคิดถึงนักเตะที่ไม่ได้เอามาซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะสลับตำแหน่งนี่นั่นนู่นนะครับมั่วซั่วไปหมดแต่สุดท้ายผลลัพธ์มันดีนะครับแล้วก็นักเตะอย่างเดแคลน ไรซ์ก็ออกมา พูดพูดถึงเรื่องราวนี้นะครับก็บอกว่าเราเนี่ยสมัครสมานสามัคคีกันนะครับแล้วเราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าในค่ำในเกมนี้นะครับเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผู้จัดการทีมคนนี้ และเราจะปกป้องคนอื่นๆที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะครับนะนี่ให้สัมภาษณ์กับทาง บี บี ซี นะนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่โชว์ผลงานได้ค่อนข้างโอเคเลยในเกมเกมนี้นะครับสำหรับ เดแคลน ไรซ์นั่นเองครับไปดูทางด้านของจูดเบลลิงแฮมกันหน่อยดีกว่า ฮีโร่ฮีโร่ยิงประตูตีเสมอให้ทีมชาติอังกฤษนะครับจูดเบลลิงแฮมครับนะฮะก็พาทีมผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปสู่รอบ แปด ทีมนะครับก็สามารถที่จะเรียกว่าอกผายไหล่ผึ่งได้ละเกมนี้นะครับจูดบอกว่า มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถเปรียบเทียบกับอะไรได้เลยนะครับฟุตบอลในเกมระดับทีมชาติเนี่ยและเล่นในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นเกมน็อกเอาท์เนี่ยนะครับณห่วงช่วงเวลาที่โดนนำอยู่เนี่ยมันเป็นความรู้สึกกดดันมากๆรู้สึกไม่ดีเลยรู้สึกแย่นะครับเหลือเวลาอีกไม่เยอะและช่วงเวลาที่ผมทำประตูได้เนี่ยเหลือเวลาแค่สามสิบวินาทีนะครับคือมันเป็นสามสิบวินาทีเนี่ยที่มันชี้เป็นชี้ตายนะครับเราจะต้องกลับบ้านพร้อมกับเสียงด่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากถ้าเราแพ้นะครับอ่าแล้วเราต้องทำให้แฟนบอลเนี่ยรู้สึกแย่ไปด้วยนะครับแต่การ ลูกยิงจักรยานอากาศของผมทีเดียวครับมันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปหมดเลยนี่เป็นไงเป็นไงนะฮะแล้วบอกว่ามันเป็นประตูที่สำคัญมากของเกมนี้ของวันนี้นะครับโมเมนตัมต่างๆนะฮะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดหลังจากที่ได้ประตูตีเสมอและผมยอมรับว่ามันเป็นประตูที่สวยมากนะครับมันเป็นลูกที่มีความหมายกับตัวผมเองด้วยเป็นประตู แรกนะครับ คือคือหลายๆประตูที่มันเกิดขึ้นใน moment ในชีวิตเขาอ่ะเขาเขายกเขายกให้ประตูเนี้ยเป็นประตูสำคัญในชีวิตเขานะเขาก็ยกตัวอย่างว่าประตูแรกที่เขาทำให้กับเบอร์มิงแฮมก็ถือว่าเป็นประตูที่เขาประทับใจหรือแม้กระทั่งดอร์ทมุนด์หรือเรอัลมาดริดนะครับทุกประตูสำคัญเสมอและนี่ก็อีกหนึ่งประตูที่รู้สึกว่ามันจะพิเศษกับของของเขาไปตลอดกาลนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของฮีโร่ของทีมชาติอังกฤษที่ overhead kick ตีเสมอให้กับอังกฤษได้นะครับเอ่อไปดูแกเรต เซาเกตหน่อยดีกว่า <laughs> แกเรต เซาเกตหน่อยไม่พูดถึงเขาไม่ได้ต้องต้องคุยถึงเขานิดนึงนะครับแกเรต เซาเกตครับนะฮะหลังจากที่ พาทีมชาติอังกฤษนะฮะกลับมาได้นะครับก็ให้สัมภาษณ์แกเรต เซาเกตบอกแบบนี้ครับว่ามันอาจจะฟังดูแปลกนะครับนะฮะแต่ผมไม่เคยคิดหรือว่าไม่รู้สึกเลยว่าคืนนี้อังกฤษจะตกรอบนะฮะผมไม่รู้เลยผมผมแบบมั่นใจมากอะว่าถึงแม้จะโดนนำกูยังไม่กูยังไม่กูยังไม่ไปแน่ทัวร์นาเมนต์นี้ยังยังไปต่อสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับเขาบอกว่าเรารู้สึกว่ายังมีความหวังนะครับเรายังเชื่อมั่นในตัวนักเตะยังมีนักเตะตัวสำรองที่สามารถส่งไปเปลี่ยนเกมได้นะครับนะมาเคมเลยเป็นไงเคมเครดิตเลยเป็นไงแม่งเคมเก่งเหลือเกินนะครับแล้วก็ช่วงเวลาเหล่านั้นนะฮะก็สามารถเกิดขึ้นได้เพียงคุณต้อง มีความเชื่อต้อง believe นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงแม่พอกลับมาได้พี่เขาคุยเลยนะครับเขาบอกว่าเขาก็มั่นใจเขาไม่เขาไม่ไม่มีวินาทีไหนเลยที่เขาไม่เชื่อว่าทีมชาติอังกฤษจะตกรอบนะครับไม่มีวินาทีไหนเลยที่เขาคิดว่าเกมนี้จะพ่ายแพ้นะครับแล้วเขาก็ยังเชื่อมั่นว่าเขายังมีนักเตะตัวสำรองที่ลงไปแก้เกมได้และเขาพูดตรงๆนักเตะตัวสำรองก็แก้เกมได้จริงๆอีวานโตนี่ก็เป็นคนที่แก้เกมได้จริงๆคือลงไปแล้วไปแอสซิสต์ให้แฮร์รี่เคนทำประตูชัยได้นะครับแล้วรวมไปถึงนักเตะคนอื่นๆนะครับก็ก็ถือว่าก็แต่ว่า มันก็มีมันก็มีฝั่งที่วิพากษ์วิจารณ์นะนะรวมตัวรวมถึงตัวผมเองด้วยนะผมมองว่าจริงๆทีมชาติอังกฤษ เกมกับสโลวาเกียควรจะชนะในเก้าสิบนาทีหรือเปล่า ควรจะเอาพูดตรงๆควรชนะเกมศูนย์ด้วยหรือเปล่าควรชนะคลีนชีทด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็เอาล่ะคู่แข่งเขาก็ไม่ได้หมูนะครับถ้าหมูเขาไม่คงไม่ผ่านมาถึงรอบนี้หรอกนะครับคงไม่ได้ไม่ได้เดินทางมาถึงรอบน็อกเอาท์หรอกนะครับก็มันก็เป็นเรื่องของฟุตบอลมันก็เกิดขึ้นได้นะครับอ่ะแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเกมเกมนี้ทีมชาติอังกฤษเล่นสมราคาเต็งแชมป์หรือเปล่านะครับก็ลองลองคอมเมนต์มาได้นะครับและวันศุกร์นี้ครับวันที่ห้านะครับกรกฎาคมครับทีมชาติอังกฤษจะลุยต่อนะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายตอนช่วงเวลาห้าทุ่มนะครับอ่ะก็เดี๋ยวถ้าอยากให้ผมทำคลิปก่อนเกมก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันจะได้ทำก่อนเกมให้นะครับเกาะทีมชาติอังกฤษไว้เลยก็ได้นะครับหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรยังไงเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเดือนนี้กลับมาฟิตละกลับมาขยันทำคลิปเหมือนเดิมละนะครับใครคิดถึงกันก็ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ